สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนลวดฟลักซ์คอร์นะครับก็เป็นตู้เชื่อม เอ็ม ไอ จี นะครับผมหลายๆท่านนะครับอาจจะเคยเปลี่ยนลวดตัวนี้แล้วลวดตัวนี้นะครับเด้งออกมา แทบหมดม้วนเลยนะครับผม ก็ผมจะนำเทคนิคการใส่ ลวดตัวนี้ง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมที่ใส่ลวดแล้วลวดตัวนี้ยัง เกิดอาการเด้งออกมาอยู่นะครับ มาทำพร้อมกันเลยนะครับ เราก็จะถอดของเก่าออกก่อนนะครับผม ใส่ของใหม่ลงไปนะครับแกะตัวนี้ออกมาก่อนนะครับเพื่อดู แนวทางของลวดนะครับผม เราจะใส่ลวดไว้ ด้านล่างนะครับ ดูแนวลวดด้วยนะครับ ใส่ด้านนี้ลงไปครับ หลังจากที่เราใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เราเอา ปลายลวดตัวนี้นะครับออกมาครับ นี่นะครับปลายลวดนะครับเขาจะมากล่องอยู่ตรงจุดนี้นะครับให้เรานำออกมาเลย นี่นะครับ แล้วดึงให้ตึงนะครับผม อย่าปล่อยมือนะครับผมถ้าเกิดว่าเราทำการปล่อยมือนะครับลวดตัวนี้นะครับจะเด้งทันทีเลยนะครับเราจับตรงนี้นะครับเราจับ ส่วนปลายที่หงิกงอออกนะครับผม นี่นะครับทีนี้นะครับเราก็ จับปลายลวดตัวนี้นะครับสอดเข้าไปครับ โดยที่ไม่ให้ตัวนี้ขยับเขยื้อนไปทางไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยลวดนะครับลวดจะเด้งออกจากหลังเดี๋ยวเขาม้วนมาทันทีเลยนะครับ กันนี้ครับใส่ลวดมาครับ เรียบร้อยนะครับง่ายๆเห็นไหมครับลวดไม่มีเด้งออกจาก ขดลวดเลยครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่โดยวิธีนี้นะครับลวดจะเด้งออกมา เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเกือบหมดม้วนเลยนะครับผมใส่วิธีนี้นะครับไม่เด้งออกแน่นอนนะครับ นี่นะครับเราก็ดันลวดนะครับให้โผล่ออกมา ปลายแบบนี้นะครับ เราก็ใส่สายเข้าไปเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเปิดเครื่องครับ ทีนี้เราก็กดไล่มาเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็ใช้งานตู้เชื่อมได้แล้วนะครับ ผมตู้เชื่อมที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อของ Golden นะครับผมใช้ได้ทั้ง เอ็ม ไอ จี และ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผมสองระบบนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็กระแสไฟเชื่อมก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ ผมก็ทำงานมาหลายชิ้นงานแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วก็คุ้มค่านะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ